ตอนนี้ครับมาพบกับช่อง Sonic Train Game Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนแต่งตัวสายฟรีให้ดูเป็นสายเติมกันนะครับ เดี๋ยวเรารอเกมกันก่อน แป๊บนะครับ เราก็มากันเลย มันจะเต็มไหนครับ ในตัวละครแป๊บ เอาตัวผู้ชายที่มี skill เหรอ ตัวไหนเขาแจกฟรี
Protect those you love.
เอาตัวไหนดีนะ ตัวนี้ Booyah ดี
I can out jump.
ตัวนี้ดีกว่า เฮ้ยไม่เอาไม่เท่
I can out jump you with only one leg.
ฮาโตะ
Everything.
นี่ กระทะสายฟรีก็คงเป็นกระทะนี้สินะโอเคเดี๋ยวไปแต่งตัวกันก่อน อันนี้สายฟรีนะ แต่ถ้าเอาชุด นี้ เดี๋ยวถ้าเอาชุดนี้มาแต่งกับชุดนี้ก็เท่อยู่นะ เอาชุด BTS เพิ่งไปเมื่อกี้เลย แต่งกับกางเกง อันนี้ไม่ ถ้าเรามาแต่งกับกางเกงอันนี้ล่ะ นี่อย่างตึง รองเท้าก็เป็น รองเท้าแตะ ชีโดโคตรตึง ไม่ใช่มาดูชุดที่สองกันเลย ต่อไปเราเอาชุด นี้ดีกว่าใส่กับกางเกงอันนี้ ก็ใส่รองเท้าผ้าใบ อันนี้ก็ได้นะแต่บางคนแต่ไม่มี รองเท้าที่ง่ายที่สุดคือรองเท้านี้ นี่ชุดที่เราใส่ตอนแรกนั่นเอง <laughs> ชุดที่สาม ช่วงนี้ก็ได้นะตอนที่ทีม Phoenix Force เขาได้แชมป์เขาแจกฟรีไหมหรือเปล่า ไม่รู้นะเปลี่ยนดีกว่า นี่ก็ได้นะใส่ชุดนี้มากับกางเกงอันนี้นี่กางเกงครบรอบ4 ปีแล้วก็ รองเท้าแตะ ไม่เท่าไหร่ ทีนี้เราจะต้องแต่งตัวกับ อันนี้ นี่ของฟรีแต่กระเป๋าก็ฟรีเหมือนกัน ชุดนี้ก็ได้ ใส่กับ อันนี้ กับอันนี้ไม่ก็ใส่กับวีนอล ก็ตึงอยู่ ต่อไปเราก็แต่งหน้ากัน เอาอันนี้ นี่ก็ตึง กางเกงอันนี้ ใส่กับชุดนี้ชุดเดิม อันนี้ก็ไม่ฟรีอันนี้ก็ฟรีแต่มันซ่อนก่อน มาแมทกับ BTS ก็ตึงอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นตัวเติมให้ดูตาหนึ่งดีกว่า เราไปเล่นตัวเติมให้ดูตัวหนึ่ง แม็กซิม เดี๋ยวมาแต่งตัวเจ้านิงก่อน อันนี้แล้วก็ อันนี้กับผ้าปิดปากอยู่ไหน กับผ้าปิดปากอยู่นี่ ไม่เลยอ่ะ นี่เท่ เสื้อทีม Phoenix Force รองเท้าเป็นรองเท้าแตะ กางเกงอันนี้นี่ตึงโย แต่กางเกงกับกางเกงไม่ฟรีนะต้องเติมเอาแต่ถ้าเป็นสำหรับสายฟรี
Don't forget me, I'm so MTV.
Adaptation is how we.
โอเคเราเล่นให้ดูตาหนึ่ง แล้วเราเอาตัว ไม่ไป ดี
Agora o bicho vai pegar.
เราไปดีกว่าฟรีเหมือนเดิม นี่สีสีให้ดู คือท่าฟรี
Solta o som.
นี่คือท่าเติม คือท่านี้
Solta o som.
499 เพชรมันจะแพงไปหน่อย
Solta o som.
นี่ให้ดูตาหนึ่ง กับตี้จ้า ฝีมือจะไม่โหดมากนะ เพราะไม่ได้เล่น Free Fire มานานมาก แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ถอยก่อนแหละ
ช่วยด้วย
First blood. Ace!
อ้าว ซ้ำศพ ได้ เดี๋ยวเจอแน่ ฟาร์มามันก่อน แป๊บนะครับ
First blood.
ช่วยเพื่อนยิงก่อน
นี่ไม่ทันแล้วอะ
ฮะ
บิ๊กซีไม่น่าทันแล้ว ไม่ทันแล้วลูก อาบน้ำแล้วยังอะ
อาบแล้ว
Double kill. Double kill.
ซักบทแล้ว เลยละปลาบึกเหรอ
Triple kill.
แล้วทำไมนอนไม่ดูจับไอ้นี่เลยล่ะ แล้วป้าเขาตูด
โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนดีกว่า ชาร์จกับ มินิ
เฮ้ยทำไมตลกขนาดนี้นะ ปลาบดแทน ทำไมปลาบดแทนไม่ตลก
กี่ทุ่มแล้ว 2 ทุ่มแล้วไม่น่าทันว่าไง อัดคลิปอยู่แป๊บหนึ่ง โอเคเราเปลี่ยนเป็นชาร์จบัตเตอร์ดีกว่า สู้ไม่ได้หรอก
แม่อยากไปพรุ่งนี้ไม่มีตังค์เอ้ยไม่มีนี่จะทำไงวะเนี่ย
เกมนี้
พรุ่งนี้จะ ทำยังไงเนี่ยไม่มีข้าว นี่หิวข้าวหรือยัง อี
พบศัตรูแล้ว
นะเป็น อือหือ ขอกดออกมาเปลี่ยนตาก่อน เดี๋ยวไปเล่น4-4แรงน่าจะได้นะ เอาตัวผู้หญิงไปบ้าง
Tá sentindo a energia?
วันนี้ชาไปดีกว่า เดี๋ยว นี้ รอห้องนอน C4 นี้ของรกร้างเราน่าจะทำแล้วก็ทะเลทราย กินซูชิไปหมดกล่องเลย
อืม
2กล่องเพราะพากิน2ชิ้น แล้วเป็นคู่อีกแล้วเหรอ สู้ได้เหรอตอนนี้ ไม่สู้ได้วะ น่าจะสกิคี เพื่อนจะแตกอีกแล้วอย่าแตกนะ ไม่แตกแน่ จะได้เก็บเขียวไปไล่ฝัน สักที
First blood. Double kill.
ดาว พละพืช นี่อะไรดี บอก10ดีกว่า
First blood.
อย่างนี้ก็ได้มาคิวเดียว 1,900 1,900พันมาดีกว่า
Need equipment.
เอาอีกแล้วเหรอ
ทำไมหนูไอที หนูเวิร์กพอยต์ทำไมมีไอทีด้วยวะสี่สาม ฮะ L เหรอ LT อ๋อหนูนึกว่าพิมพ์ผิดไลน์เออหนูไลน์ไปแต่ว่าเดี๋ยวนะ เออมันต้องเอาอะไรบ้างวะต้องเอาชื่อด้วยแล้วก็
ยิงเขาเจ็บว่ะ
อะไรหรือเปล่าวะ เบอร์ไม่รู้จำไม่ได้เวลาทำไม่ทันก็ลืมเออแต่ช่างมันเถอะ
First blood.
เอออะไรวะ เออเออเออเดี๋ยวหนูแจ้งไปเบอร์
Double kill.
หนูเตือน เออหนูก็ไม่ได้เตือนเพราะหนูคิดว่าถึง
Double kill.
เออเดี๋ยวไลน์ไปให้มันจ้ะจ้ะ
เจอที่ตึก
Need equipment. Thanks. เยี่ยมเลย
อืม
First blood. Double kill.
นี่เธอก็จบตาสักที โอเค คลิปนี้แค่นี้แหละ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ บ๊ายบาย ไปแล้ว ตรง